สภาพบ่อที่ได้จากมันเป็นโนน เอาดินไปถมบ่อ ไปสวนบ้าน ครับ ก็คือซากต้นไม้ที่อยู่เนิน มีต้นตาล มีไม้ที่เคยอยู่ตรงนั้นไป ก็คงสิสะสางเผา อันใดพอทำประโยชน์ได้ก็สิค่อยตัดเอา โดยเฉพาะต้นตาล ไปบริเวณนี้คือที่เลี้ยงวัว ล้อมนานี่ล่ะ ทิวต้นตาลมานี่ นี่ซีกบ่อที่ได้ ทิวแดนกันพุ้นละ ไปต้นตาลไปป่า อีกประมาณจักงานหนึ่ง อยู่ฟากนั้น เป็นที่ของเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นปล่อยไว้